สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูปลื้มอีกครั้งในรายวิชาดนตรี ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันถึงเรื่องคุณลักษณะของจังหวะ ซึ่งจังหวะที่เราเรียนก็คือจังหวะพื้นฐานและจังหวะฉิ่ง คุณลักษณะของจังหวะประกอบด้วย จังหวะพื้นฐาน จังหวะฉิ่ง และจังหวะหน้าทับค่ะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องจังหวะพื้นฐานและจังหวะฉิ่งกันก่อน หลังจากนั้นเราจะมาเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของจังหวะหน้าทับกันค่ะ จังหวะพื้นฐาน จังหวะพื้นฐานคือจังหวะที่อยู่ในใจของผู้บรรเลงและผู้ขับร้อง โดยไม่ต้องมีเครื่องให้สัญญาณจังหวะใดๆ เช่นการปรบมือค่ะ จังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่งคือจังหวะที่เกิดจากการกำหนดและควบคุมของฉิ่ง จังหวะฉิ่งจะตีเสียงฉิ่งและฉับสลับกัน จังหวะฉิ่งประกอบด้วยสามอัตราจังหวะค่ะ ได้แก่ อัตราจังหวะสามชั้น อัตราจังหวะสองชั้น และอัตราจังหวะชั้นเดียวค่ะ ในอัตราจังหวะสามชั้น ฉิ่งและฉับจะอยู่ในห้องเลขคู่ค่ะ โดยฉิ่งจะอยู่ในห้องสองและห้องที่หกค่ะ ส่วนฉับจะอยู่ในห้องที่สี่และห้องที่แปดค่ะ อัตราจังหวะสองชั้น ฉิ่งจะอยู่ในห้องเลขคี่ ส่วนฉับจะอยู่ในห้องเลขคู่ค่ะ โดยฉิ่งจะอยู่ในห้องที่หนึ่ง สาม ห้า และเจ็ด ส่วนฉับจะอยู่ในห้องที่สอง สี่ หก และแปดค่ะ อัตราจังหวะชั้นเดียว จะมีฉิ่งและฉับอยู่ในทุกห้องเพลงค่ะ โดยฉิ่งจะอยู่ในตัวโน้ตที่สอง และฉับอยู่ตัวโน้ตที่สี่ค่ะ จังหวะหน้าทับ จังหวะหน้าทับ คือจังหวะที่เกิดจากการกำหนดและควบคุมของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง เช่น โทน ตะโพน รำมะนา กลองแขก การนับจังหวะหน้าทับคือ หน้าทับตีจบไปหนึ่งเที่ยว นับเป็นหนึ่งจังหวะ ตีจบไปสองเที่ยว นับเป็นสองจังหวะ จังหวะหน้าทับแบ่งเป็นสามประเภทคือ หน้าทับปรบไก่ หน้าทับสองไม้ และหน้าทับพิเศษค่ะ เราไปดูตัวอย่างการตีกลองแขกและกลองยาวพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการตีกลองแขกนะครับผม ก็กลองแขกจะมีด้วยกัน สี่เสียงแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองตัว ก็คือ ตัวผู้และตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะมีเสียงเป็น หน้า หน้าเล็กจะเป็นเสียงโจครับ หน้าใหญ่จะเป็นเสียงตริง แล้วก็ ตัวเมียนะครับจะเป็นเสียง หน้าเล็กจะเป็นเสียง จ๊ะ นะครับ อีกหน้าหน้าใหญ่จะเป็นเสียงทำครับ นะครับแล้วก็เรามาฟังหน้าทับ ปบไก่สามชั้นกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับก็หน้าทับปบไก่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกลองยาวกันนะคะ กลองยาวเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนในการตี ส่วนแรกคือการเกริ่น ตามด้วยเนื้อ แล้วก็ตามด้วยจบนะคะ ก่อนการเกริ่นเนี่ยก็จะมีการตีโหม่งด้วยกันสี่ครั้ง หลังจากนั้นหน้าทับจะเป็นดังนี้ค่ะ ตีเพิ่มด้วยกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หยุดเพิ่มเพิ่ม หยุดเพิ่มเพิ่ม หยุดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม หยุดเพิ่มเพิ่ม หยุดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม หยุดเพิ่ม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 บอม อ่ะค่ะ อันนี้คือการเกริ่นนะคะ หลังจากนั้นเข้าเนื้อของกลองยาวเราจะเป็นตีเป็นอีกหน้าทับหนึ่งนะคะ วิธีตีมีดังนี้ค่ะ ปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มบอม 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 เราจะตีไปเรื่อยๆจนกว่างานจะจบหรือว่าพิธีจะจบนะคะ ส่วนในการจบเราก็จะตีเพิ่มด้วยกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่มปะเพิ่ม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 ปะ
สรุปเรื่องคุณลักษณะของจังหวะ จังหวะในเพลงนั้นเป็นส่วนย่อยของทำนองเพลง ซึ่งแบ่งเป็นระยะเท่าๆกัน และมีความสม่ำเสมอ จังหวะยังเป็นสิ่งที่กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง จังหวะแบ่งออกเป็น จังหวะพื้นฐาน จังหวะฉิ่ง และจังหวะหน้าทับ จังหวะพื้นฐาน คือจังหวะที่ไม่มีสัญญาณใดๆ คือการปรบมือ จังหวะฉิ่ง แบ่งออกเป็น สาม อัตราจังหวะด้วยกัน ได้แก่ อัตราจังหวะสามชั้น อัตราจังหวะสองชั้น และอัตราจังหวะชั้นเดียว โดยเกิดจากการควบคุมของฉิ่ง จังหวะหน้าทับ คือจังหวะที่เกิดจากการกำหนดและควบคุมของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง เช่น โทน ตะโพน รำมะนา เป็นต้นค่ะ โดยแบ่งหน้าทับออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ หน้าทับปรบไก่ หน้าทับสองไม้ และหน้าทับพิเศษ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องคุณลักษณะของจังหวะ นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ย หากไม่เข้าใจสามารถกลับมาเปิดบทเรียนนี้ดูได้อีกครั้งนะคะ คุณครูขอฝากเรื่องการส่งงานและการเข้าเรียนของนักเรียนด้วยนะคะ หากใครยังไม่ส่งงานไหนสามารถติดตามงานได้จากคุณครูเลยค่ะ สอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ